โอเคมาครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองครับมาจากดีเซล AISthom ครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งครับ
นายรับทราบแล้ว มานี่มานี่มานี่ มานี่ แล้วก็ไม่ต้องยืนดูเดี๋ยว
อืม ใช่ครับจะมีรถสินค้าให้ถ่ายไหมรถสินค้า
ครับ ฮะ
รถสินค้าหกศูนย์ห้ามีให้ถ่ายไหม
วันนี้เหรอ
วันนี้
วันนี้ยังไม่รู้เลยมีเปล่า
เอาเหรอ
มีก็มีเย็นแล้ว
มีตอนเย็นเหรอแล้วก็กล้องหกห้า กล้องหกอ่ะ
หกหกหกวันนี้กลับหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางมูลนากถ้าผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ขบวนรถสายผู้โดยสารจากทางที่สถานีเป็นขบวนรถเร็วที่
เอ้ยเจอแล้ว
ขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง โดยส่งผู้โดยสารจากสถานี
เออ
เชียงใหม่
แล้วพี่ณเดชน์อะอยู่ขบวนรถสองศูนย์สองเหรอสอง
จากกรุงเทพอภิวัฒน์ ลงสถานี
จริงอ่ะ
หนึ่ง
ที่นั่งภายในขบวนรถที่เริ่มต่อไปนี้นะ
ไปได้ไงอ่ะไหนว่าโดดเรียน
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
คะ
พรุ่งนี้ด่าเลย ก็อ้าว
<laughs>
ขบวนรถที่หนึ่งสองตามเวลานะคะสิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
มาหนีมาได้ไงนะอย่าลืมนะพรุ่งนี้นะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยเอาให้วิ่งรถเชียงใหม่ไปรถพิโลก
อะไรอสอง
พรุ่งนี้นะเจอนะว่าเลยนะ
โอเค
อ่ามาได้ไง
วันนี้มาเหรอ วันนี้มาเหรอ
วันนี้เข้า
วันนี้ข้าวเหรอ
พรุ่งนี้เขาออก
อ๋อวันนี้ข้าวออก
นะ เฮ้ย เฮ้ยมาวันนี้
อ๋อ บังเอิญนะไอ้รถเร็วร้อยเก้าไอ้เห็นสะเก็ดไฟมันรถออกแล้วอ่ะสะเก็ดไฟอ่ะอันต้อมอ่ะสี่หนึ่งสี่สองอ่ะสะเก็ดไฟอ่ะ
เย็นไว้
เออสะเก็ดไฟล้ออ่ะเมื่อคืนผมเห็นนะ
อ๋อดีไม่เป็นไร แข็งแรง
เออแต่ว่ามันน่ากลัวนะสะเก็ดไฟอ่ะ น่ากลัวนะ แล้วก็ต้องบังเอิญดูอะไรก็ ดูล้อดีๆนะรู้เปล่า ดูล้อรถสะเก็ดไฟอ่ะ
ได้
แล้วแล้วท้ายรูปอีกก็ไม่ให้ใครดูมั้งไง
ฮะ
มีคนดูปะ
มีคนดูไหม
มีมีมี
กี่คน
สี่ร้อยกว่าคน
จริงอ่ะสี่ร้อยกว่าคนเลยอ่ะชื่ออะไร
เออ อืมยูทูบ ก็รีวิวการเดินทางสถานีไฟบางนานะก็ค้นหา YouTube เนี่ย
หาใน YouTube
เออค้นหานะ
โอเคได้
ใช่
สี่
ว่าไหม
แล้วเขาว่าไงวะ
ว่ายังไงบ้าง
ไม่วางไรละ <laughs> เอฟซีแล้วไปเขาไม่วางไรละเออ
คนถ่ายไม่ท้อคนเม้นไม่ไม่ทิ้ง
เออ
สี่ร้อยหรือสี่ดูดี
นะ เนี่ย ไอ้ล้อมันล่ะสะเก็ดไฟรถอันรถรถเคลื่อนโต๊ะออกจากสถานีนะแต่ว่ารถแต่ว่ารถเบรก สะเก็ดไฟนะ
น่ะพี่นนท์น่ะยื่นหน้ามาไปถ่ายไปถ่ายเขาดิเขาอยากออก
ถ่ายไปถ่ายที่แบบเออแบบ
เออไปเขาอยากออกไลฟ์สดไปจริงๆ
อีกไปแล้วแบบ
เขาถามหาอยู่บอกพี่นนท์เงี้ยบ๊ายบาย
อ๋อ
ไปดิลองดูลองดู
อืม
เอาไปแล้วเหรอ
เอาแล้วถึงว่าทำไมไม่ใช้ไอ้หัวจักรเดิมมาอันตอมมาสี่หนึ่งสี่สองอ่ะทำไมใช้อันตอมสี่หนึ่งสี่หนึ่งสอง
แรงมันแรง
แรง
มันแดงเหรอ
เออแรง
ต้องแดงแล้วอันตอมสี่หนึ่งสี่สองแล้วเป็นไร
ฮะสี่หนึ่งสี่สอง
เอออันตอมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปล่าผมถามว่าอันตอมสี่หนึ่งสี่สองนี้เป็นไง
ทำไม
ไม่รู้ดีไหมเหรอ
อ๋อเหรอ ดีเออดีไหม
ดีดิไม่ดีจะวิ่งก่อนเวลาเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนในหัวละจักร
อันนี้เขาปรับเป็นวิ่งแบบอัตโนมัตินะนะ
อ๋อเหรอปรับเป็นวิ่งเหรอ
อ่าไม่มีคนขับนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่ดูมีคนขับที่ไหนเขาใช้คอมเมาส์
<laughs> ได้คอมเหรอ
อ่า
มานั่งมานั่งดู
นั่งดู
อ๋อ
ปีนขึ้นไปเลย
ไม่นะเห็นสีมันสวยนะเป็นอันตอมนะ ไม่นะเห็นสีมันสวยนะอันตอมนะคิวไวด้วยสีสวยเหมือนกัน
ด้วย
อืม
ชอบแล้วชอบกันดีๆชอบแล้ว
อันตอมก็ชอบหัวละจากสามอย่างไปเลย
ชอบชอบอะไรมั้ง
ก็อิตาซิก็อันตอมแล้วก็ ดี เค เหมือนเดิม ดีเค
เอ๊ะเอ๊ะตัวไหนทำไมอ่ะ
อุลตร้าแมนน่ะเหรอ
ใช่อุลตร้าแมนเนี่ย ที่มาที่ผมกับเออรถตะมันหินอ่ะสองหนึ่งอ่ะอันตอมอ่ะสี่สามศูนย์หกอ่ะโหสวยนะ
สวย
สวยนะเออที่วันนั้นที่ผมกับรถตะมันหินน่ะ
ตัวนี่งานงานดีงานดีงาน
อืม ได้
เออพี่นนท์
ขบวนรถเร็วเที่ยวแรกออกจากสถานีบางนาเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบ
พี่นนท์มีอีกตัว
สี่สองสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์สถานี
ได้
เจอกัน
ต่อไปตามเวลา
ได้อย่าเจอกัน
โชคดี ใช่ไหมโชคดีใช่ไหม
ได้ได้ แล้วกันนะพี่เบิร์ต
เนี่ยน้องลงฝันแล้วจะถึงนี่แล้วอย่าลืมไหม
อืม เออหนึ่งผู้โดยสารครับ โอเคทางนี้ครับรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองครับ